หอยพระ
สวัสดีจ้า
หอยพระ
มื้อนี้ครัวอีสานสิมาพากินข้าวแลงนะคะตำตีนกับต้มซุปเปอร์นะคะ
โคตรตีกัน หัวซิงไคลงไป
เราสิเฮ็ดสองเมนูพร้อมกันนะคะ ก็ต้ม ต้มตีนเทื่อเดียวเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็ใส่ อั่น ต้มตีนใส่หัวสิงไคกับใบบักหูดไว้ให้เปื่อยก่อนนะคะ เราบ่ทันได้ปรุงใดใดทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ เราสิต้มให้ตีนเปื่อยก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราสิเอาแบ่งเอาครึ่งหนึ่งค่ะ แบ่งเอาครึ่งหนึ่งไปตำใส่บักหุ่งนะคะ เมนูตำตีนของเรา แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็สิต้มเป็นต้มยำซุปเปอร์นะคะ ครัวเตาถ่านเตาฟืนเราคือเก่าล่ะค่ะ บาดนี้ตีนเปื่อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็สิตักแยกออกไปก่อนค่ะ
เปื่อยแล้ว
ตักใส่ถ้วยแยกไว้ท่าตำนะคะ ต่อไปเด้อจ้า เราสิปรุงต้มนะคะ ก็คือใส่เกลือ ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ความนัวนี่ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมักเลยเด้อจ้า ผู้ใดมักนัวแก่ก็ใส่เกลือหลาย
มะขามเสร็จแล้วค่ะ
น้ำปลาหลาย แล้วก็ใส่บักขามลงไปนะคะ
อ้าว มะเขือเทศค่ำมืดแล้ว
กับบักเขือส้มหรือบักเขือเทศค่ะ
ป้าเฮ็ดฟ้าวแล้ว
หรือ tomato นะคะ ใส่ลงไป
ต่อไป
หลังจากนั้นก็ใส่หอมกระเทียมนะคะ
ใส่ลงไปทีเดียวหมด
แล้วก็พริกที่เราทุบบุบบุบไว้ค่ะ ก็เป็นต้มง่ายง่ายนะคะ
ตัดเผ็ด
ต้มยำหรือต้มซุปเปอร์ นี่ลืมใส่ อั่น รากผักชีนะคะ ก็เลยใส่ไปทีหลัง ก็มีผักอีตู่ไทยนะคะ หรือว่าใบกะเพรา
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ อั่น ผักชีหอมนะคะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ใส่ลงไปแล้วก็หอมเปรย์
เสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชิมรสเบิ่งตามใจมักเด้อค่ะ มักส่ำใดก็กะเอาส่ำนั้นสูตรบ่ตายตัวนะคะเรือนเรา
สีสันเป็นตาแซ่บตานัวบ่
แล้วก็ต่อไปมาจักบักหุ่งนะคะ มื้อนี้เป็นน้องสาวนะคะ เป็นคนจักค่ะ เพิ่นนี่ตลอดดอก แม่ แม่ครัวประจำเรือนนะคะ
หัวละลายหัวละลายน้ำแข็งตีเตา
ทุกหน้าที่ เฮ็ดช่วยกันนะคะ แต่ละเมนู บาดนี้ผู้หลานก็สิตำบักพริกกับกระเทียมไว้ให้จ้า
หลัง กระเทียมนะจ๊ะ
อืม
What's this?
รุ่นดึกดำบรรพ์
เปลี่ยนก็ได้ก็เปลี่ยนแล้ว
ถึงข้าวเวลาเปลี่ยนมันก็บ่เปลี่ยน
อันนี้ คือ
This is tomato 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 แล้วแต่สำเนียง
มันมีอะไรอีก แลม
อ่า lamb หรือว่าอิหยังเตา
อืมอืม
เลมอนหรือเมลอน
อืม อืมเลมอน
เมเมลอนหรือเลมอน
เลมอน
Are you sure?
สัว
What is it?
ฉับพยะใส่อะไร
พ่อใหญ่อันอยู่ผันโปกเป่าหัวให้มันเฮ้ยอยากเป่าหัวจักบาทนี่วะ
ชูรสนะคะ
ซิโก
เป่าหัวอืมเอาแต่จ้ะอยากมาแต่งงานที่
น้ำตาลปึก
ว่ะ
ใช่ไหม
เอาหน้ากะเลาะ
น้ำตาลอีแพมไง น้ำตาลปึก
ไม่ใช่ไง
ปึกมาก
คนมาอยากนอนเออ
อุ้ย
ถึงปึกน้อย
เลาะ
ปึกมากหรือปึกน้อย
คนบ้านเห็นไฟจะเกีย
นิดนึง
มันว่าลูกนี่แหละนอนกับนอนบัดใหญ่มามันน่าสิมาไกลมันสิว่าเพิ่นรังเพิ่นสิว่าหลานเพิ่นสิรังเกียจว่าตาบอด
วันนี้
ก็มาคือเก่าหั่นแหล้วซั่นเนาะนึกก็มาหาพ่อใหญ่คือเก่า
เมลอน เฮ้ยเลมอน
โอ้เห็นบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปติเฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาพ่อใหญ่เนาะ
ปลาร้าไหนเอาวัตถุดิบหลักมาดูหน่อย
อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปบึ้นบึ้นบึ้นไปเลย
อันนี้ไม่ใช่วัตถุดิบแป๊บเดียวก็ให้มา
ขี่บึ้นบึ้นบึ้นหนีจากแม่ดินไปเลยเห็นบ่ไปหาดอกเอาลูกขี่ไปดอกนอนน่ะนี่ให้แต่นอน
ไอ้แป้ง
บ่เห็นแสงสีเออ คนบ่เห็นแสงสี คนสิเบิ่งไฟมีแต่ให้กันนอน ให้เลาะแหน่
แช่ตู้
ไฟแหน่
เฮาคือบ่ใส่บักถั่วโอ้บักถั่วเฮาเหมือดบักถั่วบ่ได้เก็บ้มา
หนูเป็นสาวแล วแม่นบ่ลูก
เอาซิมซิมซิมบักหลาซิมเอาซิมซิมซิมบักหลาซิม
เอาสิจิ้มกับบักฮุ่งล่ะ
ซิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เค็มส้ม
ที่หลามาจิ้มน้ำเขา
เค็มส้มแล้ว
ฮึ
เอาซิม
เอาบักฮุ่งเด้ตายยังไงบัดจิมึกก็มึกเลยสิบ่ลูก
เอากินใส่อีกได้ป่ะมันนัวอยู่มันบ่เปรี้ยวนั่นล่ะ
เออเปิดเป็นวะไผ่ไอ้ไฟอีหยังวะ
เอาตีนใส่อีกมันก็สิบ่นัวตื่มไปอีกเด้เอาอันนั้นเตี้ย
มึงสิบ่เอาเส้นใส่อีกอีติหยอง
ไฟแสงคือหลายแต่ว่า
กูก็สิเห็นแต่จีน
โอ้ก็เอาเส้นบักหุ่งใส่อีกแหน่จักหน่อยแหน่
ใส่ให้มันน้อยเดียวเด้อยุบเดียวอย่าใส่หลายมันโพด
แน่น
น้ำปลาใส่อีก
มันเค็มแล้ว
ไอรินเบิ้งไฟไอรินเบิ้งไฟ
ตีนใส่ ผักใส่
แซ่บแม่นมึงเลยแบบนี้
มีแต่ตีนใหญ่ๆ
เอาเนี่ยนั่งปิดแบบอะ
น่ะเต็มโคกโอ้ยโหเอา
เอาหรือบ่เอา
เสียใจด้วย
มันสิตำแนวใดล่ะ
ไปล้างผักไป
คุณกินข้าวแล้ว
ผักอยู่ในกะละมังนั่นป้าเก็บมาแล้ว
เอาไปตำถาดเลยเดี๋ยวบอก
ลูกก็คนคนคนซื่อ
เอาเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงแล้วก็สวบลงโหลดเลยมันฟังเพลงแล้วมันก็แล้ว
ดับ
บ่มันเมื่อกี้มันหลับบ่สนิทถ้าแต่แม่คันว่าง
รับแล้วบ่
ถ้าว่างมันก็ยังหายอีกแม่ก็อุ้มหมดคืนโลด
รับแล้วบ่
แม่นละคือหนูคือนอนบ่ค่อยหลับว่ะ
ไอเด้เตา
บ่บ่
กลัวสิใหญ่เดามันทรมานเด้เตา
รับแล้วบัดนี้
ถึงถึงถึง
ปักวัน
อืมหลานก็ไม่นอนค่ะวันนี้
อืม
นี่คือบทเรียนค่ะหลานก็ไม่นอนค่ะ วันนี้แอวพาไปเลาะมานะคะ
เออ
เวลาบ่เอิด
บัดหน้าบ่ต้องไป
หอยพระหอยพระ
โอ้ตีกัน
มันหมดละติอันนี้
อยากซดน้ำซุป
ไปเกะกะ
หำเดี๋ยวบ่มีหำ
แหลม
เฮ็ดหีหยองมันพู้นล่ะ
หีหนู
น้องกินแบบว่าเอาหนึ่งแล้วก็ทิ้งกันใส่แล้วก็งับเข้าไป
อืม
ก็ให้เหมือนเป็นเมียงนะ
มันเผ็ดมากๆอ่ะ นี่ก็ต้ม
เฮ็ดอิหยัง
เผ็ดตำบักหุ่ง
โอเค
ไปขอคืออยู่
เอามื้อนี้เก็บแปรงที่บ่ได้หด <laughs>
เจ้าของเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
อืมให้หนูเอาแซ่บบ่
จนยายปอได้ยินเสียงยายรินไห้
อืมเดี๋ยวบอกไข่
ส่งอ่างเข้าก่อน
น้ำก็บ่ทันได้อาบ
บ่ซีเรียสไม่น้ำอุ่น
ว่าหอบไปยังอาบมันก็เชิญอาบโลด
<laughs> ไม่เอาค่ะไม่เอา
ตีนใหญ่มากเลยเตี่ยคัดพิเศษบ่
ผู้บ่าวขายให้
คุณบ่าวขายให้ผู้สาวไปซื้อเขาเลยใหายตีนยังไงวะ
หอบให้มันบ่ครบซ้ำบ่บุ
ไปซื้อร้านใด
จาก
ร้านตู้แซ่บ่หรือร้านใด
ดูแฟแต่ว่ายังโหลดไปเก่าที่เก่าบาทอันนี้ร้อยหนึ่ง
โอ้
ต่างกันบาดแก
เออกำลังสิว่า
เขาก็ต้องอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นแม่นบ่แหลม
เออ
เรียนมา
อืม
มันแม่นค่ะเหรอค่ะเหรอถ้าต้องอุ่นน้อยคือ
อาดเพชรจนแสบพี่ศพ
เราต้องอุดหนุนชุมชนเพราะคันชุมชนเราก็เดินไปบ่ได้
อยู่ในดงโควิดรอบสองแล้วเขาบอก
แม่งสิไปเมืองอื่น
ไปแล้วบ่ต้องลงมาเด้อยาลา
เอ้า
ไปอยู่เลย
ไปกรุงเทพพู้นจั่งบ่ให้หลบมา
บ่
ไป
ไป